ก่อนรับชมคลิปนี้ ขอให้ช่วยกดแชร์ เพื่อเป็นประโยชน์แก่สาธารณชนด้วยนะครับ
คำชะโนด ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งพญานาคที่ใครๆก็รู้จัก เชื่อกันว่าเป็นวังนาคินของพญาศรีสุทโธนาคราช และนางพญานาคินีศรีปทุมมา หรือเจ้าปู่ศรีสุทโธและเจ้าย่าศรีปทุมมา ดังที่หลายๆท่านคุ้นเคยกัน หลายๆท่านที่ได้เคยมีโอกาสเดินทางไปเยือนดินแดนดังกล่าว คงรู้สึกทึ่งอยู่ไม่น้อยกับความมหัศจรรย์ของเกาะเล็กๆนี้ กล่าวคือ นอกจากคำชะโนดจะเป็นเกาะที่มีต้นชะโนด ต้นไม้ประหลาดที่มีแห่งเดียวในประเทศไทย ขึ้นอยู่ทั่วเกาะแล้ว ยังเป็นเกาะที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ เป็นที่อาศัยของสัตว์น้อยใหญ่ และที่แปลกไปกว่านั้นคือ เกาะแห่งนี้เป็นเกาะที่ลอยตัวอยู่บนน้ำและจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ไม่เคยจมน้ำ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า เกาะลอยน้ำนั่นเอง เคยมีการพิสูจน์จากนักสำรวจเพื่อหาสาเหตุว่า เพราะเหตุใดเกาะจึงสามารถปรับตัวลดระดับสูงต่ำตามระดับน้ำได้ พบว่าด้านบนของคำชะโนดเป็นดินที่เกิดจากการทับถมของรากไม้ ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาพันธุ์ ทั้งยังเป็นระบบนิเวศที่ดีมากของสิ่งมีชีวิต และภายใต้เกาะแห่งนี้ยึดกันด้วยรากไม้จำนวนมาก แต่ไม่ได้ยึดติดกับพื้นดินด้านล่าง ทำให้สามารถลอยขึ้น หรือลดระดับลงได้ เหมือนกับว่าลอยน้ำอยู่ตลอดเวลา และไม่เคยโดนน้ำท่วม ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งที่หาชมได้ยากมากเลยทีเดียว คำชะโนดในสมัยก่อนนั้นไม่เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป นับว่าเป็นดินแดนปิดตายจากโลกภายนอกเลยก็ว่าได้ เคยมีคนเห็นดวงไฟลอยขึ้นอยู่เหนือเกาะบ่อยครั้ง รวมทั้งมีชาวบ้านเคยเห็นคนลึกลับเดินออกมาจากเกาะ และที่น่าสะพรึงกลัวมากที่สุดก็คือ ตำนานผีจ้างหนังไปฉายที่คำชะโนดนั่นเอง นับจากนั้นความน่ากลัวและความขลังของคำชะโนดจึงเป็นที่รู้จักกันมากขึ้น จนมีเรื่องเล่าว่า คำชะโนดคือดินแดนลึกลับของพญานาค เป็นประตูมิติทางติดต่อระหว่างดินแดนพญานาคและโลกมนุษย์ ด้วยความน่าเกรงขามและความลึกลับเหล่านี้ทำให้ชาวบ้านยำเกรงและไม่กล้าเข้าไปบุกรุกหรือสร้างความวุ่นวายแต่อย่างใด ความสงบและมนต์ขลังของคำชะโนดในอดีตกับวันนี้ได้เปลี่ยนไปแล้วอย่างสิ้นเชิง หลังจากที่คำชะโนดเป็นที่รู้จักมากขึ้น ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม ในสมัยก่อนนั้น คำชะโนดเปรียบเสมือนที่พึ่งทางใจและจิตวิญญาณ ผู้คนส่วนใหญ่ที่เข้าไปในดินแดนแห่งนี้ จะไปด้วยความเชื่อและศรัทธาต่อองค์พญานาค มักเข้าไปขอพรให้ตนเองอยู่ดีมีสุข บางคนเข้าไปนั่งสมาธิ บางคนก็เข้าไปเพื่อความสงบร่มเย็นของจิตใจ แต่ในปัจจุบันสิ่งเหล่านี้ได้เปลี่ยนไปแล้ว คำชะโนดเปรียบเสมือนดินแดนแห่งการเสี่ยงโชค รวมถึงกลายเป็นดินแดนหารายได้ของผู้คนมากมาย ก่อนถึงประตูทางเข้าคำชะโนด รายล้อมไปด้วยร้านค้าต่างๆ ขายทั้งเครื่องราง ของขลัง รูปภาพ ทั้งสลากกินแบ่งรัฐบาล ทางเข้ามีความแออัด เต็มไปด้วยเสียงเรียกร้องให้ซื้อสินค้าต่างๆ หาทางเดินแทบไม่มี เมื่อเข้าไปสู่ดินแดนพญานาคที่เคยเงียบสงบร่มเย็น สะอาด สบายตา แต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยควันธูป ควันเทียน จากการบนบานศาลกล่าวที่มีมากเกินความจำเป็น ต้นไม้ รากไม้ที่เคยงดงาม กลับเต็มไปด้วยผ้าสีต่างๆ และสีขาวของแป้ง จากการทาแล้วสำรวจหาเลขเด็ด จากดินแดนที่คนเข้าไปกราบไหว้ปู่ย่าเพื่อขอพร กลับกลายเป็นดินแดนแห่งการขอหวยก็ไม่ปาน ความแออัดนี้ไม่ได้เกิดจากแรงศรัทธาต่อพญานาค แต่เป็นความแออัดจากความอยากที่ไม่มีวันสิ้นสุด ท่านว่าดินแดนแห่งนี้จมน้ำเสียแล้ว เพราะหนักกิเลสของคน หากย้อนกลับไปเมื่อหลายร้อยปีก่อน คำชะโนดไม่เคยจมน้ำเลย แต่เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานี้ คำชะโนดกลับกลายเป็นที่แรกๆที่ถูกน้ำท่วม หรือนี่อาจเป็นสัญญาณเตือนจากอะไรบางอย่างว่า อาจมาถึงจุดสิ้นสุดของดินแดนลี้ลับที่เต็มไปด้วยมนต์ขลัง ดินแดนแห่งจุดติดต่อสัมพันธ์ช่วยเหลือเกื้อกูลระหว่างนาคราชกับมนุษย์ ดินแดนแห่งศรัทธาอันเปี่ยมล้นของประชาชน ในที่สุดคำชะโนดอาจกลายเป็นแค่พื้นดินธรรมดาที่เหลือแค่ต้นชะโนดเป็นสัญลักษณ์ทางภูมิศาสตร์ในความทรงจำแค่นั้นก็เป็นได้ พระเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งได้กล่าวอย่างน่าเศร้าใจว่า
มิติปิดเสียแล้ว คำชะโนดไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พญานาคท่านคงเอือมกับกิเลสมนุษย์ที่เข้าไปวุ่นวายอย่างมโหฬาร
เราทุกคนไม่อาจรู้ได้ว่าจริงๆแล้วที่คำชะโนดเปลี่ยนไปเพราะสาเหตุใด อาจเป็นจริงที่ว่าพญานาคราชท่านเอื่อมระอาในกิเลสของมนุษย์ จนไม่อยากติดต่อสัมพันธ์อีกต่อไป หรือแค่อาจจะเกิดจากสภาพเกาะที่เปลี่ยนแปลงและภัยธรรมชาติที่คุกคาม แต่สิ่งที่เรารู้ได้ณตอนนี้ก็คือความอยากของมนุษย์ที่ไม่มีวันสิ้นสุด และได้เข้าไปลุกล้ำธรรมชาติมากเกินไปเสียแล้ว หากท่านใดคิดจะไปเยือนคำชะโนด ดินแดนแห่งพญานาค เพื่อขอหวย ขอเลขเด็ดเท่านั้น ขอให้ท่านจงคิดเสียใหม่ ขอให้ท่านไปด้วยความศรัทธา ความเลื่อมใสในมนต์ขลังของดินแดนแห่งนี้ ที่ออกมาจากจิตใจที่แท้จริงของท่านจะดีที่สุด ขอให้ทุกท่านจดจำไว้ว่า พญานาคท่านคือที่พึ่งทางจิต คือที่ยึดเหนี่ยวทำให้ใจเราสงบ คือแรงศรัทธาที่ทำให้เราอยากกระทำสิ่งที่ดี แต่ความรวยหรือจนไม่ใช่เรื่องของพญานาค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเทพพยดาฟ้าดินมาบันดาลให้ท่าน แต่สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากการกระทำของตัวท่านเอง ดังที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า กรรมอยู่ที่การกระทำ หากอยากรวยอยากมั่งมี ท่านก็จงกระทำสิ่งเหล่านั้นด้วยตัวของท่านเอง ก่อนที่คำชะโนดจะกลายเป็นแค่ตำนาน ก่อนที่คำชะโนดจะสิ้นมนต์ขลัง ก่อนที่คำชะโนดจะเหลือเพียงความทรงจำ ขอให้ท่านทุกคนจงเคารพในสถานที่ ขอจงช่วยกันรักษาและดูแลดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้ เพื่อให้ยังคงเป็นดินแดนที่ลี้ลับน่าค้นหา ให้ยังคงเป็นดินแดนแห่งพิภพนาคาที่ยิ่งใหญ่ต่อไป ชั่วลูกชั่วหลานของเรา